สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ buff บนเออร์วินนะครับผมซึ่งผมก็อยากทำ buff บนทั้งสองตัวนะตัวนี้ก็เหมือนกันซึ่งผมยังไม่ได้ buff ซึ่งผมยังไม่ได้ buff เพราะว่าผมไม่มีนิ้วสุคุนะเหลือแล้วแล้วก็ขี้เกียจลงแล้วด้วยขี้เกียจลงกุญแจนะฮะทุกคนเห็นตัวนี้ไหมครับทุกคนเห็นตัวนี้ไหมครับอันนี้คือติดคำสาปบวกย้ำว่าบวกนะดาบนี้คือบวก เจ็ดจุดสาม ผมแนะนำว่าให้บวกประมาณ ห้าจุดห้า ขึ้นไปนะครับผมอ่ะตรงนี้เลยเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอ่าสุคุนะนั่งอยู่นะครับแล้วก็เอาเออร์วินเข้าไปใส่ปุ๊บมันจะต้องใช้นิ้วสุคุนะในการสุ่มนะครับผมย้ำอีกทีนะว่าไอตัวตรงเนี้ยตรงดาบตรงเนี้ยควรจะบวก ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปห้ามต่ำกว่านั้นถ้าต่ำกว่านั้นมันจะทำไม่ได้นะครับต้องบวก ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปหรือถ้าให้ผมแนะนำถ้าจะให้ทำ buff บนง่ายๆเลยก็คือบวก ห้าจุดห้า ขึ้นไปนะครับผมจะ ห้าจุดศูนย์ ก็ได้แต่ว่าห้ามต่ำกว่า ห้าจุดศูนย์ นะครับอ่ะส่วนวิธีการหานิ้วสุคุนะเนี่ยผมจะมาบอกอีกทีในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมอ่าแล้วก็สอน เอ เอฟ เค ปั๊มกุญแจแล้วลูกตาโกโจด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ buff บนก่อนนะอ่ะผมจะไปทดสอบที่ด่าน Infinite Down Namek นะครับผมเพราะว่าอะไรหนึ่งและ map มันสว่างสอง map กว้างสังเกตได้ง่ายนะครับโอเคเมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วใช่ปะครับอ่ะอุ๊ยเออวินหายแป๊บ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 อ๋อเมื่อกี้เอาไปใส่ในตัวสุคุนะไงก็เลยหายโอเคเอามาใส่อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับโอเคผมวางตัวเงินก่อนเสร็จแล้วผมก็จะวางตัว damage ไปเลยปึ้งอ่าโอเควางตัวเงินปึ๊บปึ๊บแล้วผมฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเคตอนนี้ผมฟาร์มเงินเสร็จเรียบร้อยละโอเควิธีการทำ buff บนเนี่ยจะมีอยู่สามรูปแบบรูปแบบแรกก็คือวางเรียงกันสี่ตัววางไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะประมาณนี้นะครับให้ทุกคนกดที่ตัวแรกนะกด buff ไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกดตัวที่ห้าเปิบโอเคแล้วเราแล้วเราก็มารอกดตัวที่สามครับรอ buff หายรอ buff ตัวใดตัวหนึ่งหายครับรอ buff ไอ้ที่ดาบบนๆหายครับอ่ะหายละกดปุ๊บโอเคต่อไปครับมารอกดตัวที่สี่ครับรอ buff บนหายมันรอ buff หายเดิมอ่ะกดปุ๊บอ่ะโอเคทีนี้ครับเรามาดูกันว่าจะหลุดไหม buff จะหลุดไหมเมื่อกี้บวกห้าสิบหกแล้วนะเมื่อกี้บวกห้าสิบหกแล้วนะปึ๊บโอเคบวกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับบวกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับอ่าตัวนี้หายตัวนี้หายอ่าบวกร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เรียบร้อยนะครับผมนี่คือการทำ buff บนในรูปแบบที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูในรูปแบบที่สองกันดีกว่าอ่ะคราวนี้ผมก็จะขายก่อนขายก่อนขายทิ้งก่อน รูปแบบที่สองเนี่ยจะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ วางสี่ตัวแบบแบบนี้นะครับซึ่งมันประหยัดพื้นที่มากกว่าแบบแรกเนาะ อ่ะตัวแรก กด ปุ๊บนับหนึ่ง สอง สาม สี่กดห้าครับ อ่าต่อไปก็รอ buff หายครับ รอ buff รอ buff หายครับรอ buff ตัวอะไรก็ได้หายครับไม่จำเป็นต้องไปจำว่าต้องรอ buff ตัวที่หนึ่งหายตัวที่สองหายครับตัวไหนหายก็กดเลยครับ โอเคหายแล้วปึ๊บตัวที่สองหายนะเมื่อกี้ โอเคแล้วก็รอตัวแล้วก็รอแล้วก็รอหายครับปึ๊บโอเคอย่างนี้ครับ แบบนี้ครับดูสิครับจะพังไหม ยิง อ่ะฮะ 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 อ่าตัวที่สี่นี่หายแล้วนะอ่าเป็นเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ร้อยไหมจะร้อยไหม ปึ๊บร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยครับผมนี่คือการ buff วนในรูปแบบที่สองนะครับผมมันก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ไปดูในรูปแบบที่สามกันเลยดีกว่า รูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบที่ระดับ epic มากๆระดับแบบค่อนข้างจะใช้แบบ ค่อนข้างจะใช้แบบสมาธิเยอะสุดๆนะครับผมคือว่าต้องอย่าเหม่อนะครับผม ผมจะวางไปก่อนสองตัวครับ ปึ๊บปึ๊บแต่วิธีนี้เนี่ยวางครบสิบตัวได้ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำไงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู ให้ทุกคนสังเกตไปที่เมาส์ของผมนะอ่ะดูเมาส์ผมนะ อ่ะกดแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วก็รอ buff หายครับ เราก็รอมากดตัวที่สามครับรอ buff หายครับ อ่ะ buff buff หายแล้วครับกดเลยครับนะบวกบวกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมะ บวกบวกเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ครับอ่าตัวตัวนั้นหายกดอีกทีครับอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย วิธีที่สามนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่ใช้ไหวพริบค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงครับแต่ไม่เกินความสามารถของคนเราแน่นอนซึ่งวางครบสี่ตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึง อ่าดูที่ buff จะหลุดไหมอ่าไม่หลุดนะครับผมบวกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าตัวที่สองตัวไม่มี buff ยังไงครับ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเป็นไงฮะ นี่แหละครับมันไม่จำเป็นต้องรอเลยนะครับวางครบสี่ตัวก็ได้ร้อยเลยนะครับอ่ะ ลองให้ดูใหม่ วางสองตัวนะครับวางสองตัว อ่ะผมจะอธิบายแบบโดยละเอียดเลยแล้วกันครับ กดตัวแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยให้นับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองและตอนที่เรานับที่สามอยู่เนี่ยเราก็วางตัวที่สามอ่าพอเราวางตัวที่สามเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยอ่าเราสมมตินะพอเราวางตัวที่สามเสร็จแล้วเนี่ย นับเราก็นับไปเลยสี่ห้าแล้วก็กด buff อ่าพอกด buff เสร็จไอตัวเนี้ยก็จะได้ buff ด้วยถูกไหมอ่าไอตัวนี้ก็ได้ buff ด้วยเป็น buff ห้าสิบหกทั้งสองตัวนี้ตัวหน้าตัวหลังก็ได้ buff ห้าสิบหกอ่าแล้วทีนี้เราก็วางตัวที่สี่ อันนี้เราก็รอ buff แล้วคราวนี้เราก็มารอกด buff ตัวที่สามอ่าเราก็รอให้ buff เอ่อตัวที่สองนะหายก่อนนะฮะแล้วก็หรือ buff ตัวอะไรก็ได้ที่มันหายอ่ะตัวหนึ่งตัวสองนะตัวไหนหายก็ได้ อ่า แล้วก็กด เอาพูดง่ายๆว่า ถ้า buff ตัวไหนหายก็กดเลยอ่าถ้า buff ถ้า buff ตัวไหนหายก็กดเลยนะครับอ่าพอกดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มารอกดตัวที่สี่ถ้า buff ตัวไหนหายก็กดเลยเหมือนกันตัวว่าเราเห็นตัวหนึ่งหายถึงแม้ว่ามันจะหายตัวเดียวแล้วก็ให้เรากดเลยครับ หรือว่าจะหายแบบสองตัวก็ให้กดเลยเหมือนกันครับอ่ะพูดง่ายก็คือ เราวางตัวแรกเสร็จไปปุ๊บแล้วเนี่ยนับห้าวิแล้วอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยก็แค่รอให้ buff มันหายแล้วก็กดแล้วก็รอให้ buff มันหายแล้วก็กดเหมือนกัน เอ่อผมจะนับแบบว่าเป็นอันนี้แล้วกันเนาะอ่ะ วางหนึ่งวางสองแล้วนะอ่ะกดหนึ่ง สอง วางสามสี่กด buff ห้าปึ๊บโอเค แล้วเราก็วางตัวที่สี่ ปึ๊บอ่ะแล้วเราก็มากดตัวที่สามเพื่อรอให้ buff ตรงนี้หาย อ่าพอ buff หายแล้วให้เรากดตัวที่สามได้เลยนะครับ อ่ารอก่อน อ่าหายแล้วกดเลยปึ๊บตัวเมื่อกี้ตัวที่สองหายก่อนนะครับอ่าแล้วเราก็มากดตัวที่สี่ครับอ่าสองตัวนั้นหายนะปึ๊บโอเค เมื่อกี้ผม delay นะเมื่อกี้ผม delay นะผมไม่รู้ว่าจะพังไหมนะครับดูดิดูดิ โอเคสองตัวที่หาย ปึ๊บโอเค buff ร้อยโอเคขึ้นหัว อ่าสองตัวที่หายอ่าไม่พัง buff ไม่พังเห็นไหมฮะ ง่ายไหมมันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นครับ buff ไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นวางปุ๊บกด buff ปั๊บมันทำได้เลย วางครบวิธีที่สามเนี่ยวางครบสี่ตัวปุ๊บมันได้ buff ร้อยทันทีนะฮะซึ่ง อ่ามันก็ต้องใช้ไหวพริบในการวางช่วงแรกก่อนช่วงที่ต้องวางตัวที่สามเนี่ยต้องใช้ไหวพริบนิดนึงนะครับผมอ่ะ อ่าโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมทวนให้ โอเค เดี๋ยวผมขอมาทำตรงที่มันโล่งๆก็แล้วกันอ่ะผมจะมาทำตรงนี้แล้วกันครับตรงใกล้ๆบ้านเรา อ่ะ ผมจะมาทวนให้นะครับ วางสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม อ่ะตัวที่หนึ่งกดปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคแล้วก็มารอกดตัวที่สามครับ รอ buff หาย ได้ตัวที่สี่ก็ต้องรอ buff ตัวที่สามหาย แล้วก็กดนะครับ ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็มารอกดตัวที่สี่แล้วนี่ตัวที่สามหายแล้วนะอ่ากดตัวที่สี่ อย่างนี้ครับ อ่ารอดูดิมันจะพังไหมมันจะถึงร้อยเปล่า อ่ะสองตัวนี้หายนะ ปึ๊บเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า อุ้ยเกือบเกือบพังเหมือนกันนะเมื่อกี้อ่ะเกือบไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าผม delay เมื่อกี้นิดนึงแต่ก็ไม่พังครับ เห็นไหมฮะเออแต่ก็ไม่พัง อ่ะไปดูแบบที่สองแบบที่สองคือวางอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อันดับแรกครับ buff ตัวแรก หนึ่งสองสามสี่ ห้าปึ๊บอ่ะมาเรากดตัวที่สาม รอ buff หาย buff ตัวไหนก็ได้หายให้กดเลย หายละกดเลยปึ๊บโอเค มารอกดตัวที่สี่ตัวที่สามหายกดเลยปึ๊บโอเคแบบนี้ อ่าดูซิว่าจะพังไหม อ่ะสองตัวหายสองตัว buff หายยังไงต่ออ่าบวกเก้าสิบห้าอ่าอันนี้ผมแบบ delay ไปนิดนึงนะครับเพราะ delay ว่าผมต้องอธิบายเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ โอเคอันนี้ก็ buff ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ไม่พังนะครับผม ชึบ ชึบขายทิ้งครับแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเนี่ยกว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องใช้เวลาใช่ไหมฮะ อ่ะแบบที่สาม แบบสุดท้ายแบบขั้น extreme วางไปเลยสองตัว buff ตัวที่หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปึ๊บอ่ะระวังตัวที่สี่ ปึ๊บแล้วรอแล้วมารอกดตัวที่สาม รอรอ buff หาย ปึ๊บหายแล้วปึ๊บโอเค รอรอตัวที่สามหายรอ buff ตัวที่สามหายปึ๊บอ่ะกดไปโอเคแบบนี้ครับ อ่า แบบนี้ดูดิจะหายไหมเมื่อกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเมื่อกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ วิธีสามเนี่ยวางครบสี่ตัวได้ buff ร้อยทันทีเลยนะครับโอเค อ่ะสองตัวหายสองตัวสองตัวนี้หาย ไงต่ออ่าโอเคไม่พังครับไม่พัง เป็นไงครับ อ่าเออเรียบร้อยครับไม่พังครับไม่พัง คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองเนี่ยผมแนะนำว่าเหมาะสำหรับเอ่อคนที่ไม่อยากวุ่นวายกับชีวิตเยอะนะฮะ แต่วิธีนี้เหมาะสำหรับกับคนที่แบบเฮ้ยรีบอ่ะมอนมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วแต่แบบเราเกิดหน่วงเราเกิดแหลกเกิดค้างแล้วทำให้ buff วนของเรามันพังถ้าเราต้องรีบแล้วต้องรีบต้องรีบใช้ buff ร้อยแบบทันทีก็ใช้แบบวิธีที่สามแบบนี้ได้เลยนะครับผมมันเป็นวิธีแบบสำหรับแบบฉุกเฉินนะครับผมแต่ถ้าทำไม่ติดแต่แต่ทำไม่ติดก็ซวยนะครับถ้าขายใหม่แล้วก็วางใหม่หมดเลยครับผมก็ตามนี้นะครับผมสำหรับ buff บน สำหรับการสอน buff บน เบ้ สำหรับการสอน buff วับเดี๋ยวกู <laughs> สำหรับสำหรับการสอน buff บนสำหรับในวันนี้เออร์วินก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะมาสอนทำอะไรหรือว่าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ buff บน